สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าพบกันเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกาตรงกับ Minenine เหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้วันดีนะคุณผู้ชม เจ็ด เดือน เจ็ด นะฮะ เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาใครได้ไปช้อปปิ้งกันบ้างนะฮะ น่าจะมีความสุขกันแหละเนาะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวในเช้าวันนี้นะฮะ เรามามีความสุขกันต่อเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ สิบเอ็ด นั่นเอง ต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยนะฮะที่เราได้ทำการสร้างตัวอย่างหลุมแกะขึ้นมาหนึ่งหลุมนะฮะ แต่ทีเนี้ยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไอหลุมแกะหนึ่งหลุมเนี่ยโอเคพอเห็นภาพแล้วว่าหนึ่งหลุมเนี่ยเป็นยังไง แต่ถ้ามันเชื่อมกันหลายๆหลุมล่ะ จะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาออกแบบสดๆกันเลย
ไม่มี shovel เหรอ คือเอา pickaxe มานั่งขุดหญ้าเนี่ย
อ๋อมี สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ด วันนี้ อี พี ที่ เก้าสิบหก แล้วนะคุณผู้ชม ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะ ที่เราก็ได้ทำการเอ่อออกแบบหลุมแกะนะฮะ เรียกว่าหลุมแกะแล้วกัน ยังไม่ใช่ฟาร์ม <laughs> เพราะมันมาเป็นแค่หลุมเดียวอยู่นะ เอ่อมาเป็นหลุมแกะหนึ่งหลุมนะฮะ โดยฝีมือของอีพิกซ่าซะส่วนใหญ่นะ เฮ้ย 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 ดูดิ ดูดิ ดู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 
อะไร
นี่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 
อ๋อหญ้าแพรกเหรอ
เฮ้ย แพร่ได้ แพร่ แพร่ได้ เฮ้ย มันแพร่ผ่านกระจกได้
อืมกว่าจะมา
แล้วทำไมตรงนี้ไม่มา <laughs> คือคุณผู้ชม
งั้นก็วางยาวๆไปเลยไหมอ่ะ
อ๋อ หมายถึงหญ้าเหรอ วางได้เลยใช่ไหม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเอาเลยก็ได้
จะได้แบบ
ไม่ แต่ประเด็นคือหญ้าเนี้ยก็คือไปขุดตรงริมฝั่งนั้นมาพอดี อ่ะ อันนี้ อ่ะ อัปเดตคุณผู้ชมก่อน
แล้ว
คือ
ไม่ได้เอามาด้วยเหรอไม่ได้เอามาเพิ่มเหรอ
ก่อน ไม่ได้เอามา เอา เอามาแค่หกอันเองอะ
โอ้
คุณผู้ชม ก่อนที่เราจะอัดคลิปเมื่อสักครู่นี้เองไม่กี่ อันนี้ไง โอ้โห ดูดิ แพร่อย่างเร็วเลยดู ก่อนที่เราจะอัดคลิปนะฮะ เราก็แอบสงสัยในใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ เอ้ย เดี๋ยว อีปิก แล้วไม่มีซิลทัชแล้วมันจะขุดหญ้าได้เหรอ
กลับไปเอาที่บ้านไหมอ่ะ
ไม่มี ไม่มีอันอื่นแล้ว
หรือมีที่ขุดวะล่ะ
<laughs> อ่ะ อันนี้ มาเอา มาเอา เอาไว้ในกล่องแล้วกัน
<laughs>
ซ้ายล่าง เอ่อ ก่อนที่เราจะอัดคลิปเนี่ย ก็แอบสงสัยว่า เอ๊ะ ว่าหญ้าเนี่ยมันสามารถแพร่ผ่านกระจกได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะ หรือว่ามันไม่สามารถทำได้ ทำได้เฉพาะสแลบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ เออ เดี๋ยวไอ้ปิกไปขุดตรงไหนยา อย่าทำลายระบบนิเวศตรงนั้น ไปขุดตรงนู่น ป่านู่นที่ไปขุดตัดต้นไม้มา
โอ้ยเคเคเค
เราก็เลยสงสัยนะว่า เอ๊ะ ระหว่างใต้กระจกกับใต้สแลบอันไหนมันสามารถแพร่ได้กันแน่อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เลย อ่ะ ลองแปะดูแล้วกันนะ แปะเป็นแบบสแลบเหมือนที่สักครู่นี้คุณผู้ชมเห็น ลงไปถึงกระจกด้วย ปรากฏเป็นไงนะ แพร่ทันทีเลย เอางงมากนะฮะ ทำทั้งคลิปไม่แพร่นะฮะ พอหยุดอัดคลิปปุ๊บ เอาแพร่เลย เอ้ย โอเคนะฮะ ทีนี้ ตามแผนที่เราเคยคุยก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม เอ่อจินตนาการคุณผู้ชมต้องคลิปนี้นะฮะใช้จินตนาการสูงหน่อยนะ <laughs> นะอย่างที่บอกไปว่าขอบของฟาร์มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นในส่วนของ Deep Slate นะฮะแต่ในขณะที่ทางเดินต่างๆเนี่ยเราจะใช้เป็นไม้เออนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะฮะซึ่งทางเดินเนี่ยเราจะให้กว้างสักห้าเลยแล้วกันนะฮะกว้างๆไปเลยเนาะอ่าประมาณห้าแบบนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำหลุมแกะหลุมใหม่นั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอ้าวแล้วก็อัปเดตนิดนึงตอนนี้นะฮะเราไปโอ้ไม่มีที่ขุด <laughs> เดี๋ยวนะไม่มีที่ขุดเดี๋ยวมีที่ขุดสำรองไหมอุ้ยมีที่ขุดสำรองด้วยโอเค
ก็คือไม่มี shovel เหรอทำคือเอา pickaxe มานั่งขุดหญ้าเนี่ย <laughs>
อ๋อมี <laughs> เอากลับมากลับมาลืมไป
โอ้ยคือไม่ใช่ pickaxe ขุดหญ้าตลก
เชื่อปะก่อนหน้านี้ตอนที่ขุดหญ้ามาหกอันอ่ะก่อนหน้าก็ใช้ pickaxe อันนั้นแหละ <laughs> เอา pickaxe ขึ้นมาด้วย <laughs> คุณ ผู้ชมก็เห็นว่าเราเอา pickaxe ขุดหญ้าเนื่องจากว่าฟาร์มของเรามันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรากลางทะเลนะคุณผู้ชมแล้วเราไม่มีเอ่อแม่พันธุ์ของหญ้านะฮะ
โอ้ ตาย ชีวิต
You a Merry Christmas
อะไรง่ายๆไม่ชอบเออชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
<laughs>
โอ้โฮเมื่อกี้นี่กว่าจะได้แต่ละบล็อกเนี่ยใจจะขาด
พูดแล้วมันสะเทือน <laughs>
<laughs>
โอเค อัปเดตนิดนึงนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราเอาบล็อก prismarine อื่นๆ ที่พอจะหาได้ในบ้านไม่ต้องไปหาถึง Ocean Monument นะฮะ มาทำ conduit แบบ full power นะฮะ ซึ่ง full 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 power แบบนี้มันสามารถที่จะช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอม ไอ้พวก drowned อะไรต่างๆ ในบริเวณรอบๆ ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องมากวนใจกันเนาะไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะฮะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าก่อนจะสร้าง conduit ได้สมบูรณ์แบบนี้นะฮะเหลืออีกแค่หนึ่งบล็อกกับ prismarine หนึ่งอันเท่านั้นนะฮะ prismarine shard เหลือแค่อันเดียวนะฮะกับบล็อกอีกหนึ่งอัน โอ้โหเรียกได้ว่าลุ้นอะว่าแบบเอ้ยจะพอหรือไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะสรุปพอนะฮะแถมเหลือตั้งบล็อกหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการสร้างที่แบบผสมทุกทุกทุกบล็อกที่มีนะฮะโอเค ทีนี้อ่าทางเดินอ่าทางเดินทางเดินต่อต่อต่อนี่นะฮะทางเดินเราก็จะเป็นแบบเออกว้างประมาณห้าบล็อกแบบนี้เลยนะฮะกว้างๆก็จะได้เดินแบบสะดวกสบายหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะทำไมเราแตกไม้ออกมาน้อยมากเลยนะก็ว่าทำไมไม้มันหมดเร็วๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราแตกไม้เพิ่มนิดนึงนะฮะส่วนการทำ ladder นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ไม้ spruce ที่ Epixel ไปขุดมาไม่ไปขุดเรียกว่าอะไรนะไปตัดมาเออนะเดี๋ยวเราจะใช้ไม้ตัวนั้นในการทำเนื่องจากว่า ladder นะฮะไม่ว่าจะไม้แบบไหนนะฮะก็สีแบบเดียวกันนะฮะดังนั้นเราก็ใช้ไม้ไม่สวยอย่างเช่นไอ้พวก spruce ทั้งหลายเนี่ยนะฮะซึ่ง biome ของมันค่อนข้างใหญ่นะฮะ biome taiga ใหญ่เนาะก็เอาไอ้พวกนั้นแหละนะฮะมาใช้งานให้เกิดประโยชน์นั่นเองโอเคทีนี้หาทั้งขวานทั้งอะไรก็อยู่ที่ปิกเซลหมดเลยนะฮะเอ้ยขวานเดี๋ยวนะรู้สึกจะมีขวานอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวานอยู่ในกล่องอะขวานอยู่ในกล่อง
อ๋อเอาติดตัวไปเลยก็ได้เรามีขวาน netherite อยู่
โอ้โฮ มีของดีดีเนาะ
แต่ไม่ใช้นะ เอาจริงๆตั้งแต่ทำขวาน Netherite มาไม่เคยใช้อีกเลย
อ้าว
สงสัยปะ
คือทำไมไม่ใช้ล่ะ
เพราะว่า
ของดี ๆ ไม่ใช้เนี่ย
มัน มันไม่ดีไง เอางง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 หน่อยดิ
งง <chuckles>
เพราะว่ามันใหม่เกิน ขวานมันใหม่เกิน
อ้าว
และไอไออะไรนะ Data Pack ที่มันสามารถตัดแค่ตอไม้ตอเดียวแล้วล้มทั้งต้นได้เนี่ย มันไม่รองรับ
อ๋ออ๋อจบเลย
ก็เลยต้องกลับไปซื้อขวานเพชรถูกๆมาใช้ <laughs> เอาขวานติดตัวไปเลยก็ได้ขวานเพชรอ่ะ เดี๋ยวหาซื้อใหม่ได้ ราคาถูก
เค ได้
อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น สิบสอง เนาะ อย่างที่เราได้เคยคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับว่า หนึ่ง หลุมเนี่ยจะใหญ่ประมาณ สิบสองคูณสิบสอง นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ สิบสอง เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ฟาร์มแกะสีขาวเนี่ยเราจะให้ขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับประมาณ สิบหก นั่นเองเนาะ เออ ประเด็นคือ แล้วเราทำไงต่อ <laughs> เดี๋ยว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 ขออนุญาตออกแบบแป๊บนึงนะ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างที่บอกไปว่าพวกทางเดินอะไรพวกนี้เราจะให้มันกว้างประมาณ ห้า บล็อกอะไรอย่างงี้นะครับ เพื่อที่จะได้เดินแบบหายใจคล่องสะดวกสบายอะไรอย่างงี้นะฮะ สะดวกสบายหรอ คุณผู้ชมตอนนี้ก็จะแบบดูแล้วก็ปวดหัวนะฮะ ปวดหัวทำไมนะฮะ ก็คือ โอ้ยภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปตรงนู้น เอาเดี๋ยวก็ไปตรงนี้อะไรอย่างงี้นะ เอ่อ ทำอะไรนะลืม อ๋อ เอา deepslate มาเพิ่ม อายุเท่าไหร่เนี่ย ลืมบ่อยขนาดเนี้ยฮะ เอาเงียบ ไม่ตบมุกอีก
ฮะ
ไม่ตบมุกอะไรเลย
อ้าว นึกว่า นึกว่าคุณคนเดียว ร้องไปเลย
เอาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค แล้วก็แปะเสาลงมาแบบนี้นะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็ อุ๊ย ตกใจอีกกระต่าย ไอ้กระต่ายนี่ เฮ้ย ตรงนี้มันอะไรเนี่ย เลวีนเหรอ เหวใต้สมุทร มิตรสหาย
มีเลวินด้วยเหรอ
เออ แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็แค่เลวินจิ๊บกระจอกกระจอกอันหนึ่งก็ โอ้โหดูถูกเวอร์ โอ้ย อีกระต่ายนี่มันเกะกะจริงๆเลย คือตอนแรกก็ตกใจนะสำหรับ April Fool Day อ่ะ เอ้ย ตกใจ เอ้ย กระต่ายมาจากไหน ตอนนี้ เอ้ย ไทเดน เดี๋ยว ไอ้ดาวไทโอ้ ดาวไทเดนมา ฮัลโหล ดาว ฮัลโหล ดาว
ฆ่ามันสิ
มาเร็ว มาเร็ว ดิกี้ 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 ฉันก็มี trident เหมือนกันเจ้อะ <laughs> มา มาแข่งกัน เจ้าดาว ว่าใครจะใช้ trident เก่งกว่ากัน <laughs> ไอ้โอ้โห trident ฟาดทีเดียวตายเลยโอ้ย trident อย่าตกน้ำโอเคมัน drop trident ด้วยตอนแรกก็ก็เคยรู้สึกนะว่า trident เนี่ยเป็นอะไรที่หายากจนกระทั่งวันนี้แหละ trident เต็มบ้านเต็มเมือง ยินดีต้อนรับกลับ
อุ้ย creeper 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 creeper
เอ้ยอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้ไม่ไม่ใช่ April Fool เฮ้ยหยุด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 ใช้นี้ใช้ trident ใช้ใช้ trident นี่
ติดแกรมอีก เออ
อันนี้อ๋อมันมืดไงแล้วเป็นไงใช้ Lunar Client ใช่ไหมเอาสว่างแบบพันหนึ่งใช่ไหมไอ้หมื่นหนึ่งใช่ไหม
เออ
<laughs>
เหมือนกัน
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ามันก็ไม่ได้มืดนี่ลองเอาลองเอาไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเอาไอ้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 
แสงออกอะ
เออเรียกว่าอะไรนะ lightning เหรอ lightning โอ้โอ้มืดมากเอาออกแล้วเป็นไง
เออ โอ้โคตรมืดอะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงเกิด
ปักไฟเออปักไฟหน่อยเถอะไม่งั้นนี่ได้มาอีกเป็นครอบครัว
เดี๋ยวอนาคตนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเนาะอาจจะทำหลังคานะอาจจะมีในส่วนของ sea lantern อะไรเงี้ยมาตกแต่งให้มันสวยงามก็เดี๋ยวก็ว่ากันมันจะได้ใช้แสงสว่างด้วยนะฮะหรือ บางจุดของฟาร์มนี้อาจจะเปลี่ยนไปเป็น sea lantern เลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ตรงนี้ก็เรียกว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เอาเบื้องต้นเอาตรงนี้ก่อนก็คือเอ่อ ไม้ spruce เป็นไงบ้าง โอ้โหเพียบเลยดีมาก ขอบคุณโอเคแปะหญ้าไปนะเก่งมาก ได้ไดบันมาเพิ่ม ก็จะได้แปะรอบๆนี้ได้นะฮะคุณผู้ชมเราก็จะได้ เออเดี๋ยวขออนุญาตใส่ lightning กลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันมืดนะมองไม่เห็นโอ้ยติดแกลมแล้ว
เนี่ยได้ใช้ลูน่าแล้วติดเลย
ติดเลย <laughs> เอ่อรู้สึกทีไม่มีขวานแล้วแอบลำบากเหมือนกันแฮะไปเอาขวาน netherite ออกมาก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะตอน Epic โผล่มาคลิปที่แล้วเนี่ยถือไอ้นั่นมาด้วยใช่ไหม spyglass
ใช่
ไปเอามาจากไหนอะ
นั่นสิเอามาจากไหน
เออ ตอนนั้นจำได้ว่ายังไม่มี spyglass นี่นะ spyglass มาทำไม่นานนี้เองนะ ไปเอาจากไหน ไปเอาจากใครมา
ตอนนั้นลงเหมืองเปล่าหรือเปล่าไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะ
เอ๊
เออแต่จำได้ว่าเอามาเล่น
จำได้ว่า Epic ไม่เคยลงเหมืองนี่เอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูคลิปใช่ไหมคุณผู้ชมช่วยตอบหน่อยนะ <laughs> คนเล่นยังไม่รู้เลย
คือลืมไปแล้วจริงๆอะแต่คือในตัวตอนนี้ก็ยังมีนะ
เออเออมาจากไหนอ่ะก็ทั้งหมดนี้ก็คือเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ดในวันนี้นั่นเองนะฮะเราก็ได้ไปบุก Amethyst นะฮะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Spy Glass นิดนึงนะฮะการใช้ Amethyst เนาะเฮ้ยเรียกผิดมาตลอดว่า Eye Glass อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เจอเพิ่มนะฮะ Spawner อันนี้อันนี้เจอยากอยู่แล้วแต่ก็ไม่เจอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ้ยอันนี้ก็ซูมเล่นจังอ่ะซูมเล่นด้วยอ่ะแล้วก็ไม่ แต่ก็เราก็ได้ไปดูโลกกว้างนั่นเองนะฮะเราไปเปิดโลกกว้างนั่นเองว่าข้างล่างมันเป็นยังไงบ้างนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ดในสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาเป็นปริศนาชิ้นถัดไป
ปริศนาลึกลับ
<laughs> ปริศนาเกิดจากอะไร เกิดจากความลืมนะครับ ไม่ได้เกิดจากอะไรเลย <laughs> ถ้าถ้าไม่ลืมก็ไม่มีปัญหา แต่ที่มันมีปัญหาคือเพราะมันลืม อึ๊บชึบชึบโอเค
จริง ลืมหมดอะ เล่นอะไรไปอะ
เอ้ยดูดิ ดูหญ้าตอนนี้ดิ เห็นไหม เริ่มจะเต็มหมดแล้วเนี่ย ดี
เยอะแล้วอะ
เออ ไม่น่าเชื่อนะ แป๊บเดียวเอง
เออ
คุณผู้ชมฮะ นี่คือเบื้องหลังการทำงานของเรานะฮะ ด้วยความที่เรามีอะไรนะ เรามี เอ่อ คอนดูอิตนะฮะ โอ้โห ชีวิตสะดวกสบายมาก เราสามารถยืนใต้น้ำนะครับ ใต้น้ำก็เหมือนบ้านของเราได้เลย ดีงามพระรามสิบมากนะบอกเลย
โอ้โฮ อยู่ทั้งวันก็อยู่ได้เนี่ย
ฮะ ใช่ แต่มันไม่อยู่ อยู่ไม่ได้ก็เพราะอีตอนว่ายน้ำนี่แหละ <laughs> เนี่ย แล้วมันก็ค้างท่าเนี่ย <laughs> ลำบากกับชีวิตสุดๆนะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างของเรากันต่อนะคุณผู้ชม เอ่อ คุณผู้ชมตอนนี้นะฮะ สามารถจะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะฮะ ผ่านรายการของเราได้นะฮะ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ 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 นั่นเองนะฮะ โอ้โห พูดกี่รอบแล้วอีประโยคเนี้ย ตั้งแต่ตอน Revengeance ทู เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดไอประโยคเนี้ย ไอศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ อะไรเนี่ย จำได้ว่าครั้งแรกที่พูดน่าจะเป็นตอนส่งกำลังใจให้พิกเซลกระโดดผ่านไออะไรนะ ไอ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 เขาเรียกอะไรอะ ด่านที่มันมันต้องเงยหน้ามองเพดานอะจำได้ปะ
คุณผู้ชมให้กำลังใจพิกซอกันด้วยนะให้กำลังใจในการโทรเอ่อส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ศูนย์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 นั่นเองนะฮะแล้วก็เอ่อหนึ่งข้อความเสียไปประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะเอ่อส่งข้อความให้กำลังใจนะเอ่อหนึ่งข้อความนะฮะจำกัดตัวหนังสือนะใส่ได้แค่หนึ่งตัวอักขระเท่านั้นนะฮะ
อันไหนอะ
อ่าช่างมันเถอะ
เนี่ยลืมอีกแล้วเนี่ย <chuckles> ลืมหมดอะ
<laughs> ย้อนกลับไปดูบ้างนะ
คือลืมทุกอย่างจริง
ย้อนกลับไปดูบ้างนะว่าเครื่องเซ็นเซอร์เสียงทำงานหนักแค่ไหน
ๆ น่าจะหนักอยู่
ทุกๆหนึ่งวินะครับคุณผู้ชม <laughs> เอออยากเห็นความอยากฟังความเห็นคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างนะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวในจังหวะนี้นะฮะเดี๋ยวเรา fast forward กันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามากันว่าหลังจากที่เราวางโครงสร้างเสร็จแล้วทั้ง สิบหก หลุมเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เรา fast forward for forward <laughs> fast forward อยู่
Forward
บอกเอาไว้ว่าจะกลับมาอีกทีหลังจากที่สร้างครบ สิบหก หลุม แต่ดูทรงแล้วมันจะทันหรือไม่นะฮะคำตอบกันได้ในช่วงหน้าหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีช่วงนี้พักกันสักครู่ YouTube ช่อง Minenine บันเทิง สาระ รวมกันในรายการสาระยามเช้าที่จะนำเกม Minecraft มาบวกกับความบันเทิง หาอะไรมากันโตเอ้ย creeper และใส่สาระเข้าไป ขุดเหมืองใน Biome Mountain เราจะมีโอกาสเจอ emerald
เอเมอรัล
ทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเช้า YouTube ช่อง Minenine หกนาฬิกายี่สิบนาทีกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการสาระยามเช้านะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อเลยแล้วกันนะฮะสำหรับหลุมแกะทั้งสิบหกหลุมจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ย คุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเอออะไร <laughs> ทำไมตกลงไป แล้วบาดเจ็บด้วย
มัน มันเปิดกล่องง่ายดีอยู่ข้างล่าง
อ๋อ โอเคนะตอนนี้คุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดู Fast Forward ไปนะฮะเดี๋ยวเราก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆด้วยนะฮะนั่นก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันนะฮะตอนนี้เนี่ยนี่คือตอนแรกเวลาเรามาจากบ้านเนาะเราจะมาจากทางนี้ถูกต้องปะอ่ะเรานั่งเรือมาแป๊บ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 นะฮะเหมือนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกตรงนี้จะให้เป็นหลุมแกะหลุมที่หนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมแต่เราเปลี่ยนใจนะฮะจะให้ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของออฟฟิศเราอ๋อ ดูดีวะเอาไว้ในพวกแบบเอ่อเก็บคงเก็บของหรือ something jingle bell อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะในส่วนของช่องขวามือตรงนี้นะฮะช่องขวามือตรงนี้เนี่ยก็จะให้เป็นในส่วนของฟาร์มแกะสีขาวนั่นเองนะฮะก็จะใหญ่เป็นพิเศษตอนแรกจะให้เป็นขนาด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่นะฮะไม่รวมมุมเนาะ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ แต่ปรากฏว่าสร้างไปสร้างมามันกลายเป็น ยี่สิบสี่คูณสิบสองอะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ยังไงเราก็ยังคงคอนเซปต์ในส่วนของฟาร์มสีขาวต้องใหญ่นะฮะก็ยังคงคอนเซปต์นี้อยู่เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลุมที่หนึ่งหลุมที่สองหลุมที่สามแล้วก็จะไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะก็สาม หนึ่ง สาม สอง สอง หก สอง เก้า สี่ สาม ห้า สิบห้านั่นเองนะไปทั้งหมดสิบห้าหลุมบวกสีขาวเป็นสิบหกหลุมรวมทั้งหมดสิบหกสีนั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้คอนเซปต์ในส่วนของการสร้างฟาร์มมาได้ประมาณนี้แล้วนั่นเองนะนี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อแมงมุมโอเค เอ่อดังนั้นแล้วเดี๋ยวตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นคืออะไรนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือการอะไรบอกว่าอีปิก อีปิกบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
สิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไร
ทำอะไรอะ
ก็คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทีเนี้ย เอ่อ ก็คือวางบล็อกต่อไปไง เออ
วางเลย
ได้ได้ได้เออเดี๋ยวทีนี้มีอะไรอยากลองนิดนึง เขาบอกว่า conduit อ่ะมันสามารถจัดการพวก monster ได้ อ่า พวก drown เนี่ยชัดเจนว่าได้ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่อยากรู้อ่ะอีปิกฝากฟังหน่อย ลงไป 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 เออ เฮ้ย ตกใจหมด แล้วโดนแรงกระแทกไหมเมื่อกี้ ตอนตีอ่ะ
ไม่นะ
เอาเหรอ เอ้ย ใครอนุญาตให้ขุดเป็นหลุมแบบนี้เนี่ย ขุดหลุมไว้เพื่อ
creeper ระเบิด
อ้าวระเบิดเหรอ ตอนเนี้ยเราอยากรู้ว่าอ่ะถ้า spider ล่ะ spider มันระวังนะปิก <laughs> มันลงน้ำได้ อ่า แล้วถ้ามันลงน้ำได้ปุ๊บ conduit จะจัดการมันหรือไม่ อ่ะติดตามชมตอนต่อไปนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวรอมันว่ายน้ำมาก่อน <laughs> ช้าเหลือเกินดู เดี๋ยวเพิ่งฆ่ามันนะ
ดันไปได้ไหม
เออได้ได้ได้ เฮ้ย conduit จัดการหน่อยดิเพื่อน <laughs> conduit จัดการ แล้วมันจะถึงฝั่งแล้ว conduit จัดการดิ conduit ไม่จัดการคุณผู้ชม
จนมันถึงแล้วเนี่ย
จนมันถึงฝั่งแล้วทำไม conduit ไม่จัดการฮัลโหล conduit
มันใช้ไม่ได้กับแบบ monster แบบนี้เปล่า
แล้วมันใช้ได้กับอะไรอ่ะ
อาจจะได้แค่แบบ
ดาวอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอโอ้อ่ะขึ้นฝั่งมาเร็วดิกกี้อ้าวไอ้ดิกกี้ดิกกี้
ตัว
<laughs> ดิกกี้มานี่ลูกดิกกี้ขึ้นมาดิดิกกี้เอาดิกกี้ติดบันไดโอ้เสียเลยดิกกี้ <laughs> ภาพพจน์หายหมดเลย เราจะเลี้ยงมันไว้ไหม
<laughs> คือเลี้ยงไว้ตรงไหนก่อน
จับไว้ทรมาน แล้วจะทรมานด้วยวิธีไหนล่ะ อยากลองอ่ะ ขวานที่อุตส่าห์ทำมาเอ้ยเอ้ย ขวานดีนะ ได้ใช้ไปเออมีใช้ไปเกินครึ่งนะ เฮ้ยทำไมมีแกะอยู่แถวนั้นด้วย
ไม่รู้
แล้วแกะจางด้วยนะประเด็น <laughs> แกะวิญญาณเช้าแล้วคุณผู้ชมเรายังไม่ไปไหนเลยนะ ยังคงอยู่ที่เดิม อันนี้มันจะใกล้ฝั่งไปไหม เดี๋ยวเราสงสัยต้องทำพวกรั้วกงรั้วกั้นอะไรพวกนี้นิดนึงเพิ่มเติมด้วยเนาะ โอเค ทีนี้ Conduit Power ส่งมาตรงนี้ไม่ถึงนะฮะ ดังนั้นแล้วซอมบี้ตรงนั้นปล่อยมันไปนะ เราจะไม่ยุ่งกับมัน อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราก็ได้แผนการสร้างที่ค่อนข้างที่จะ stable แล้วนะฮะมั้ง stable ยัง
Stable ยัง Stable เถอะ
stable แล้ว เออ เราเริ่มเราเริ่มจับ pattern ได้ละ <laughs> พูดพูดเหมือนแบบเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรนะ เราพยายามแกะ pattern ของคนอื่นว่าเขาสร้างไงอะ <laughs> คำพูดเนี้ยใช่ไหม
อืม
เริ่มจับ pattern ได้ละ ทั้งทั้งที่มันเป็นงานของตัวเอง <laughs> ปกติเขาต้องแบบไอ้เริ่มจับ pattern ได้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยสถิติมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นราคาทองอย่างเงี้ยในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้อย่างเช่นวิกฤตอะไรนะเออสงครามการค้ากับโดนัลด์ทรัมป์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออราคาก็จะพุ่งใช่ไหมเออราคาทองอะไรเงี้ยเออมันก็พอจะจับ pattern อะไรอย่างงี้ทุกคนก็ต้องใช้คำว่าจับ pattern กับกรณีแบบนี้นะให้มันมีทิศทางกับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอะทำเออนะเราไม่สามารถกำหนดราคาทองได้ดังนั้นเราก็จับ pattern ราคาทองอ่าน่าจะเป็นความหมายลักษณะแบบนี้แต่ประเด็นคือตอนนี้เรากำลังใช้ในบริบทกับงานของตัวเอง งงมาก กลายเป็นงานของตัวเองต้องมาจับ pattern ตัวเองนะครับคุณผู้ชมใครที่ไหนเขาทำกันบ้างอีปิกทำเปล่า
นี่ที่แรก เออไม่
ที่นี่ที่แรก เราจะปฏิวัติช่องนะฮะคุณผู้ชมเราจะไม่สร้างอะไรตามธรรมเนียมอีกต่อไปนะฮะเราเบื่อละนะต้องมานั่งสร้างแบบเป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆเออต้องออกแบบมาก่อนโอ้เหนื่อยเหนื่อยเอางี้ดีกว่าคิดอะไรก็ทำตอนนั้นแหละแล้วเป็นไงคุณผู้ชมทุบๆวางๆทุบๆวางๆของไม่ครบดังนั้นเราเออใครที่ถ้าออกแบบได้ก่อนก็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 ดีนะ ที่นี่ที่แรกเลยนะอีปิกเป็นเกียรติเป็นศรีมาก
อืม
ไหนดู
ต้องดีใจปะ
ดีใจดีต้องดีใจสุดๆด้วยใช่
ดีใจก็ได้ แฮปปี้สุดๆอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมในกรณีแบบนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือแกะเนี่ยนะฮะจะไม่มีวันขาดหญ้าอีกเลยนะฮะเนื่องจากว่าแกะไม่สามารถกินหญ้าใต้กระจกได้ในขณะเดียวกันนะฮะหญ้าที่อยู่ใต้กระจกเนี่ยก็สามารถแพร่ออกมาได้เรื่อยๆดังนั้นแล้วเนี่ยแกะไม่มีวันขาดหญ้าแน่นอนดังนั้นแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะหายห่วงในส่วนตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ฟาร์มของเรานะสิ่งที่ต้องกังวลต่อไปก็คือ deepslate จะพอหรือไม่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 นั่นเองนะนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมควรจะกังวลมากกว่านะฮะกังวลมากกว่าแกะจะมีหญ้ากินหรือเปล่าคือกังวลว่าบล็อกจะพอหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมต้องกังวลเรื่องนี้นะฮะด่วนด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้บล็อกใกล้จะหมดคลังแล้วนะฮะเราขุดมาก็ว่าเยอะนะยังไม่พออีกเหรอต้องใช้เยอะเท่าไหร่เนี่ย
วิ่งกลับไปเอาที่บ้าน
ไม่มีอันนี้ไปขุดสดๆใต้ดินมาเลยเนี่ยเพราะปกติไอ้
โอ้ตายละ
deepslate พวกนี้มันขุดช้าไงเลยไม่เคยขุดมาเออไม่พร้อมไม่มีอะไรเตรียมพร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะฮะออกแบบได้ก็ออกแบบเถอะ <laughs> นะโอเคชิบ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 ดิกกี้ดิกกี้ไม่ใช่เคยเอ่อตั้งแต่เล่นอันนี้มา world นี้มาเจออะไรใหม่ๆแปลกๆมั่ง
อะไรใหม่ๆแปลกๆอ่ะอะไรอ่ะ
ออกแบบสดๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่น่ามีอะไรแปลกไปกว่าแกะอยู่ใต้น้ำละ
<laughs> คุณผู้ชมบอกเลยนะคุณผู้ชมไม่สามารถเจออะไรแบบนี้ได้ที่ไหนอีกแล้วโอเคว่าเออนะจะบอกให้ Exclusive สุดๆเฉพาะที่นี่เท่านั้นถ้าไม่อยู่ที่นี่นี่อดเออตอนนี้นะฮะอัปเดตนิดนึงตอนนี้เราทำแถวที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะเหลือทั้งหมดอีกสามแถวนั่นเองนะรู้สึกเออหนทางยังอีกยาวไกลนะโอเค และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือเอาชีวิตรอดกันในเช้าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเอ่อเราก็อัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้เราทำไปทั้งหมดสองแถวแล้วนะเหลืออีกสามแถวเดี๋ยวมาติดตามชมกันตอนต่อไปนะฮะว่าเอ่อหน้าตาจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะฮะรวมไปถึงว่าจะมีอะไรแปลกๆอีกหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราตามชมกันได้สำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเอาชีวิตรอดกันในเช้าวันนี้สองแถว สองแถวคุณผู้ชมยังเหลือตั้งสามแถวนะฮะรู้สึกว่าหนทางเนี่ยยังยาวไกลมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่อย่างน้อยในเช้าวันนี้ก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันแล้วนะฮะว่าฟาร์มแกะกลางทะเลของเราเมื่อเสร็จสมบูรณ์หน้าตาจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองทีนี้ก่อนที่จะเข้ารายการนะฮะเราก็ได้มีการทำการทดลองว่าเอ๊ะไอ้บล็อกหญ้าเนี่ยนะมันสามารถจะแพร่หญ้าโดยที่มีบล็อกกระจกนะฮะอยู่เหนือหัวมันได้หรือไม่นะฮะก่อนอัดคลิปตั้งนานไม่ยอมแพร่พออัดคลิปปุ๊บแพร่ปั๊บทันทีรุ่งนี้อัดให้เร็วกว่านี้ดีกว่านะฮะแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะตอนอัดคลิปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้นอนพักผ่อนเพียงพอหรือไม่นะฮะบ้าถึงขนาดเอา pickaxe ไปขุดหญ้าคุณผู้ชมให้ Epic เอาไปขุดอีกชาติไหนมันจะเสร็จนะฮะแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรแปลกๆอีกบ้างติดตามชมกันได้วันจันทร์หกโมงเช้าวันนี้หมดเวลาของรายการสาระยามเช้าแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ